สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ เทคนิค ง่ายๆนะครับ การทำ เอฟเฟกต์ Green Screen ด้วยโปรแกรม Corel Video Studio นะครับ ก็มาชมวิธีการทำนะครับ อันนี้ผมจะเอาวิดีโอนี้เป็น ฉากหลังนะครับ มาวางบนไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ ต้องการเอาภาพนี้ไปซ้อนใส่นะ ที่ถ่ายทำด้วยฉากสีเขียวแล้วนะครับ ซ้อนใส่ครับ เอามาซ้อนใส่ที่เส้นไทม์ไลน์ที่สองนะครับ เส้นที่อยู่ด้านหน้า วิดีโอหลักนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จัดสถานที่กันสักหน่อยครับ ย่อขยายนะครับ ตามความเหมาะสมนะชิดสักหน่อยก็ได้นะ ทีนี้ก็คือสุดท้ายคือเราจะ ลบพื้นที่ที่เป็นสีเขียวออกให้เป็นใสๆนะครับ ให้เป็นใสเห็นด้านหลังนะครับ อ่า ก็เลือกที่เขาครับ เลือกที่ วิดีโอเป้าหมายที่ต้องการจะใช้เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ไปที่การปรับแต่ง modify ค่าครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ Mask and Chroma Key นะครับ คลิกเข้าไป Apply ครับ คือเราต้องการใช้เอฟเฟกต์นะครับ ก็กด Apply แล้วก็เลือกใช้เอฟเฟกต์ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ การใช้ Chroma Key ครับ ก็เลือกกันที่เป็นเขียนว่า Chroma Key นะครับ จึ๊ก การเลือกสีนะครับ จะเห็นว่ามีตรงเนี้ย ถ้าใคร ทำสีเขียวไม่สม่ำเสมอแบบผมเนี่ย ก็จะมี ตรงที่บอดๆอยู่ อันนี้ก็พยายามจิ้มจิ้มดูครับ เอาให้โปรแกรมอิงจากตรงไหน แบบนี้นะครับ เท่านี้เองครับ ได้แล้วครับ ลองเล่นวิดีโอดูก็ได้นะครับ ได้แล้วครับ ขอปิดเสียงหน่อยนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองครับ ง่ายมากนะครับ การใช้ Green Screen ด้วย Corel Video Studio นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ พร้อม render แล้วครับ ก็แชร์ออกมาก็จะเป็นภาพ วิดีโอที่สมบูรณ์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ